ต่างคนต่างตื่นกันแล้วนี่
โอ้ยมาได้ขวัญเอ้ย คือนี่ดีได้บางหัน
<laughs> คือขวัญอ่อนแท้น้อน้องน้ำหวานนี่เนาะ พูนย่างไปทางพุ่นเถาะ ไปทาง คุณแม่ทางพุ่น
ทางนั้นก็จังอันทางคุณก็จัง
เขาเป็นคนอยู่ในบ้านนี่แหละก็จากบ้านไปเหมือนกับผมเนี่ย แต่นี่เขาไปอยู่พิษณุโลก แบบลูกหลานเขาลูกเขา แกกลับมา ผมก็ไม่เคยเห็นแกร้องเพลงนะแต่ว่าแกเป็นหมอไงพ่อผม แกบอกว่าร้องเพลงเพราะหน้าอะไรอ่ะแกก็เลยบอกว่า ออดิชั่นได้ไหม จะไปถามพ่อยุทธ ออนละแล้วก็ทำเป็นหลังเวทีเนี่ย
ก็
อะไรไหมทำนองนี้แกมาจากพิษณุโลกนะแกมีเป็นเจ้าของรถเกี่ยวข้าวเป็นอะไรเป็นสิบสิบคันไงลูกแกน่ะ
อ๋อ ครับ ก็ขึ้นในนามกรรมการก็ได้ครับ ขึ้นในนามกรรมการก็ได้เพราะตอนนี้ออดิชั่นไม่มี
ใช่ใช่ใช่ให้ขึ้นร้องให้ฟังอะไรทำนองนี้แบบไป
ก็ จะได้พามาขึ้นเลยก็ได้ช่วงนั้น
เสร็จแล้ว ช่วงนั้นเนาะ
ครับ
ช่วงเปิดงานน่ะพ่อ
ช่วงเปิดงานเนี่ย
แม่น
อืม
ก็ลองหัดอะไร
ญาติผู้จัดบริษัทล่ะ
ญาติผู้จัด กับมันไม่มีออดิชั่นแต่ว่าก็ แกก็แบบว่าเป็นพี่น้องบ้านติดกันนะแกอุตส่าห์มาคุยกับผมบอกว่า
ครับผม
ก็ได้ จะได้พวกลองคุยกับพ่อยุทธดูเถอะ
<chuckles>
เอาแบบนั้นเนาะพ่อยุทธเนาะ
ครับผม
คือให้เกียรติไม่ต้องนั้นหรอก
ใช่เดี๋ยวดูที่จังหวะด้วยว่า
เขาก็เป็นแบบตั้งใจมาจากพิษณุโลกอ่ะ
ครับ
แกมีรถเกี่ยวเป็นหมอด้วยนะเป็นหมอ
นะเดี๋ยว ดูช่วง
แล้วลูกชายแล้วอะไรแกเนี่ยแกบอกว่าเสียงพ่อเสียงอะไรก็แกก็คงคัดมาแล้วล่ะแกถึงกล้าบังอาจใช้คำว่าบัง
<chuckles>
<laughs>
อาจ
ไม่ต้องไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
<laughs> ใช้คำว่ากล้ามาขอขึ้นเวทีสาวน้อย
เอา
ไม่ใช่ธรรมดาเนาะ
ถ้างั้นก็ช่วงนี้แหละช่วงนั้นช่วงมีเค้กเช้าเลยแหละจังค่อยมาลองเบิ่ง
ครับครับครับ ลองเบิ่งแต่ไม่ได้มีการให้คะแนนหรอกแต่ว่าไอ้นะโอเค
ครับ เออเพื่อ
ตามนั้นเพื่อความสนุกของทางเจ้าภาพ
ความสนุกของทางเจ้าภาพ ครับผม
ครับครับขอบคุณครับพ่อยุทธครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวพามาหาพ่อยุทธ
ครับ
ย่างเลาะเล่นนำพี่น้องพู้นพู้นพู้นทางเข้า แม่นั่ง คุณแม่นั่งหลายๆอยู่ทางพี้ <chuckles> โอ้พุ่นน่ะ ผู้หนึ่งนั่งอยู่พุ่นเฒ่า
ไหน
โอ้ย เก้าอี้น้อยปานใดก็ไปนั่งนำพ่อเอ้ย
ผู้ใดไล่ล่าติ
แม่นเพิ่นน่ะ
มีความสุขคักเนาะ
<laughs> เพิ่น
พุ่น
<laughs>
บ่ตาย
ปวดขาซื้อว่าตายติ
ปวดขาซื่อๆบ่ตาย คือนางไก่ใช่ไหม
นั่งไกลตัวคำสาบกระเด็นไปแล้ว
ฮะ
แล้วจะไปปูใส่อยากไปนั่งพุ่นแล้ว
นั่นเนี่ยต่อเขาไปอีกหนึ่ง
วันนี้ล่ะแม่ดีแล้ว
ได้ยังกินได้ยังกินแล้วว่าสิมากินข้าวแรงน้ำ
กลางแล้วก็โน่นพร้อม
บ่มีหยังแล้ว
มามา
โอ้ย
ไปซื้อเอา
เอ
ขนมนี่เด็ขนมนี่แหละมันเป็นกินเนาะ
อ
มีแต่ขนมนี่แหละนี่
นี่เด้
พักกันแล้วเลี้ยงแล้วจิเด้
บ่
บ่แล้วแล้วมากินน้ำนี่แหละกินกับหมอลำนี่แหละ
มากินแล้วมากินมาหากินน้ำหมอลำนี่แหละเนาะ
แล้ว
หมอลำก็มากินน้ำหมอล
มากิน
เออ
ำห่อเขามากินกับหมอลำนี่ล่ะ
มากินน้ำหมอลำโลด
ปลาสัตว์ไปกินข้าวน้ำกันสิ
บุญบันไดไว้เอาขั้นหมอลำอยู่ชั้นแล้วมันไปโลดอันนี้
<laughs> พักกันอยี่ใส่ละเนี่ย
นี่เห็นอะไรเนาะมันมากเนาะอยู่บ้านหมองนี่แหละ
มันอุเมานี่ใกล้ๆบางคน
อ
โคน
นี่บางคนอุเมาให้หยองนี่
๋อ มาแต่เส้นพี่ตีเส้นใหญ่เฮานี่ตีมาเลี้ยวคนนี้คืออะไรวะตี
มาแต่เสร็จเป็นไง จ้ามานี่ละมาเข้านี่เขาว่าบ่ไกลอันนี้นะ
ความตรงบ้าน
เออไประเบียบมื้อนั้นหยังไปฮอดเขาเจ้ากับฮอดที่กลางเวทีไปมื้อนั้น เขาป่าเขาดง
<laughs>
อยู่ในป่า
ไปเข้ากลางดงกลาง
มัน
คนก็เต็มนี่
ป่า
ไปหอดตะเวนตี
แหละเนาะ
ไปตะเวนอยู่
แต่ละคนจะเต็มแน่นกัน
อันนี้มา แต่หมู่บ้านนี่
เนี่ย
เนี่ย
มาอยู่ไสมาพักอยู่ไส
อืม
มาพักอยู่นี่ล่ะแม่
นอนอยู่เลยแม่ก็นอนอยู่นี่แหละ
บ่โอ
จ้า
วัน้บ่มีงานเรียนอยู่
คนบางบ้านก็คอยดู
นาแก่
โอ้เออเห็นอยู่ได้ยินว่าอยู่นะแก
คนมื้อนี้น่ะโอ้ยล้มมื้อนี้นะบ้านนะ
จ้า เจ้
ลม
หลังคาจนปืด
ลมแห้งๆมันมีแต่อยู่ในบ้าน
เอาใครแน่ว่าอยู่นี่บ่มีหยัง
อืม
เนี่ย
หลังคาจนปืด
มันมีแต่อยู่บ้านนั่นแหละ
อยู่นี่ปลอดภัยดีดี
มันบอกความทางมาพี่แล้วมันใกล้ๆ
มันอยู่นี่เลยแม่มันขึ้นมานี่มันก็มานี่ก็มาอยู่แต่ว่าอยู่นี่ซื่อนี่
อ่า ขอยันคนทางหมอลำยันบริมา
มันนั่งมาบ่ฮอดมันไปแล้วมัน ส่งวือวือมาข้าวหนึ่ง
ยันบอกมาเห็นอุ๋งอิงมา
โอ้เป็น มาเบิ่งอุ๋งอิงโดยเฉพาะปะนะเถอะ
มันว้ายโดยเฉพาะแล้วเนาะขมักเนาะ
แม่
FC อุ๋งอิงเนาะ
อย่าว่าอั่น
คนน่ะละวะ
จะสว่าอุ้งอิงล่วงแล้วกลับเด้อแม่
ดักเบิดอะไร บ่แล้ว
<laughs>
บ่ได้กลับแล้วแจ้งครูผู้เดียว
ปะเนี่ย ซื้อบัตรแล้วบ่
เออ
ยัง
มื้อนี้แจกงัวหาตัวได้มื้อนี้
ยังไม่ได้ไปซื้อ อันนี้จะได้เสเมื่อใดไปสิได้จ้างรถเมื่ออีกแล้ว
ฮะแจกหัว
ว้ายสิย่างให้เขาจูงความทงจังหวัด
เนาะ นะ
แล้วสิค่ะ
แม่น
เนี่ย
เมื่อพร้อมแล้วเรียกว่าเมื่อรถ
ก็บ่เอาอัน
แต่หมอลำก็ว่าสิไปซื้อเฮือนได้สิเอางัวเมียบ้านเฮือนได้
ก็บ่เอามอเตอร์ไซค์นั้นบ่ได้ขี่เมื่อ
แจกงัวหาตัวพะนะ
งัวกับมอเตอร์ไซค์ก็บ่ลืมกัน
ยังไม่ได้ไปซื้อบัตรอยู่วันนั้นก็ไปก็เจ้ายังไม่ได้ขาย
ไม่ได้ไปซื้อบัตรอยู่ด้วยล่ะงัวละเพื่อสิเมื่อเลี้ยงเนาะบ้านนี่
เอาบัตรเอาบัตร
แต่นะเขาเจ้าเอิญให้ออกไปเขาก็ไปซื้อเอา
เออ
เฮาก็ขายตัวแม่คันเฮาบ่นั้นเฮาก็ขายให้เพิ่นเออ
เนาะขายให้ชุมผมก็ได้ตัวละ300-400ก็สิซื้ออยู่ได้เลย
ไป เลี้ยงอันนั้นนี่เลี้ยง เอาไป
เอาไปเลี้ยงหมอลำบ่
เลี้ยงมาลำเนาะ
บ่แล้วก็สิค่าเหมารถ3-4,000 5,000อีกพุ่นเนาะ
เมารถเมื่อ
แม่นบ่ซั่นน่ะเออ
เมารถเมียบ้านโกสุมสารคามพุ่นล่ะแม่
หลายก็ซื้องัวอีกติบัดนี้
สารคามนบริงบัดนี้มื้ออื่นไปบ้านใดวะ
มื้ออื่นก็บ่มีงานอีกเพราะมันไปไกล
โอ้
พู้นอำเภอบ้านกวดพู้นน่ะ
เอื้อนบุรีรัมย์พุ่นเด้อแม่
ปาดบุรีรัมย์
บ้านกวดบุรีรัมย์
จ้าเพิ่นเลยบ่รับงานมันเดินทางไกล
บุรีรัมย์
ทางไกล 400 500 โลพู้นล่ะ
มันไกลหลาย มันไกลหลายก็ค่าน้ำมันก็แพงเนาะ
แม่น
จ้า
แพงไงแม่โดดข้ามไปโดดข้ามมา
แม่นบุรีรัมย์
มันเลือกบ่ได้เดะเฮ็ดได้ซั้นน่ะ
แม่น
มันปลายปีแล้วเนาะปลายปีแล้วมันเลือกบ่ได้เลือกบ่ได้ก็
บุรีรัมย์ บุรีรัมย์มันก็ไปง่ายอยู่เดะล่ะทางมันบ่แม่นภูเนาะ
ซุมื้อล่ะแม่มีจนเหงาห่าลางเทื่อ
บ่คือไปทางอัน
เจ้าก็บ่ได้เซาจัก
เลยเนี่ย
จ้าทางภูทางเขา
เทื่อ เจ้า
ทางพูนเนาะ
น่ะแม่
ก่อนนี่ก็อยู่อั่นมุกดาหารก็ฝนตกพี่น้องหลาย
ข่าวอีกแล้วรถชนอันอยู่อันหม้องเขาอันนั้นน่ะ
เออยังว่าคือเกิดอัน
อืมเขาอันนั้นนะ
จนว่าหมอลำ
นี้
เกิดเหตุอีกแล้ว
ได้ปูฝนลำอั่นพี่น้องบ่หนี
อืม
ตายอีกตายบ่หลายเฮาบังหัน
หลายก็ได้
กางขนมลำเนี่ย
พี่น้องวันนี้หมอลำกับวันนี้โคตรเลยเนาะ
หนีบ่ได้ บ่แม่นว่าบ่หนีหนีบ่ได้
ก็จะไม่บ่กางคันโฮมเลยเอาเปียกโลดเนี่ยนะมือ
เอาเปียกเลยบางคน
เขาเจ้าก็เอาเปียก
นั้น
พี่กาย
แหน่ผ้านี่ล่ะแม่ผ้ายางเขียวนี่แหล้ว
อันใจเกินร้อยเนาะอันบุญบั้งไฟบางคนน่ะเนาะพี่กายเนี่ยโอ้ยเขาเจ้า
เขาเอาก็สะเล่นน้ำฝนมาล่ำก็ได้
แข่งคน ให้เบิ่งกับเต้นขี้ตมเลย
บอยที่ไสบอยที่ไส
ฮะ
บอยที่ไส
หมานบ่แม่พากันหมานบ่วัง
บ่แม่บ่ได้ซื้อเลยอันผู้เพิ่นได้ก็สิได้อยู่ดอก
นั่น อืม
ฝนแล้วว่าซั่น
บ่ได้ได้
ฝนตกมาเขาก็บ่นี่
ปีนี้มีสั่งนะวะเจอ
ฮะ
ปีนี้มีสั่งสัตว์งานทางโคนนะ
มีหมอลำขนาดใดบางคน
จักก็บ่จักมาลำบ่ได้ปานใดดอก
ปีนี้คือสิบ่ม่วนดอกบ่ดัง
ทางคนก็จัดใหญ่ซุปีเลยเนาะ
บางคนจัดใหญ่อยู่แต่ว่า
คือบ่หมอลำคือบ่ดัง
มันแล้วแต่อัน
บ่มีดอกเขาเจ้าคันซั่นดังแล้วเขา
คือบ่มีหมอลำ
เพราะว่า
เจ้ามีนะ
เขาสั่นดังแล้วบางคน
คันนายกสุดตัวนั้นออกแล้วเนาะเหลือซุมใหม่มันก็บ่คือกันเนาะ
อืม
ถึงมันได้มัน
แบบนี้นะต้องที่กว้างๆคือหม้องแคบก็เข้าไปบ่ได้เนาะ
คือบ้านเฮานี่เดินนั่นนี่บ้านนะบ้านอุเมาก็เดินกว้างๆนั่นนี่
แม่นเลย อันนี้ ใครว่ามีอัน
เดิน
มีอัน อาคารเรียนอยู่ทางหลังก็เลยตั้งร้านปิด คันบ่มีอาคารก็ได้ยับออกมาอีกทีเดียวครับทางนอก
อืมเขาเจ้าก็จะเบิ่ง
เมื่อเฮาไปเบิ่งบ้านอัน ภาคว่านอนบ้านหยังฮะอัน คณะอันนี้ดิเนาะ
ภาคว่านอนน่ะ
แต่ขณะนี้เฮาไป
คณะนี้เฮาไป
บ้านวังบงอะไรอะ
เออแบบ
เฮาไปภาคว่านอน
เขาไปนะบ้านวังบง
เฮาไปปีกายนี่ก็ฝนตกเฮาละได้เมือไว้นะเนาะบ้านอันนี้
ทุกคน ยังไงไม่ได้ไปน้ำเฮาเนาะ
บ่บ่ได้ไป
เขาไปวังบงน่ะมันหนาวบ่
ไอ้มื้อคืนอยู่นี่เห็นฟ้าขาวดาวแจ้งแล้วกี่ฟ้าบ่มีจักก้อน
แม
เมื่อ่คืนนี่แม่นอยู่ดอก
นเมื่อคืนนี่นะ
แม่นอยู่ดอก
เมื่อคืนอยู่บ้านก็บ่มีหยัง
กางเต็นท์นอนบ่หรือใด
แต่ว่ามื้อนี้กลางเว้นในเพื่อนฝืดไป
กางเต็นท์นอนแม่
อุ้ยพอดีเนาะ
หลายหลังเนาะ
จ้า
พอดีมา อันฮันนีมูน
ถือว่า พักแรมไปนำ
<laughs>
พักผ่อนพร้อมเนาะ
คือเก่าล่ะแม่คันมื้อพักผ่อนได้ก็5-6 ทุ่มตี 1จั่งได้นอนคือเก่า
แม่นอยู่ดอก
เออก็พากันถ่ายคลิป
นั่งเว้ากันไปเว้ากันไปย่าง
เฮ็ดแนวอยู่แนว
นอน
ถ่ายยาม
กินกันไปคือ
ดึกแล้วก็นอน
พี่น้องถ่ายคลิปจั่ง
กันล่ะแม่
บ่หลับเด้
ซี้ล่ะ
จ้า
คุยกันเคยได้เฮาเลยเนาะ
คัน
แม่น
เขาเจ้าเคยนอนดึกเขาเจ้าก็นอนบ่หลับคือเฮาผัดนอนแต่เว็น
ก็อยากนอนอยู่เดะพากันนั่งเว้ากันไปเว้ากันมาเอ้ามัน4-5 ทุ่ม6 ทุ่มแล้วตั่วเพิ่นว่า
อ๋อ
ตื่นเช้าขึ้นก็เฮ็ดงานต่ออีกซุมนี้ ย้านนั่นย้านอันนั้นย้าน
ข้าว
ย้า
มันนั่น
น้ำเขาเจ้าก็มากินอยู่นี่เลยแม่นบ่
นร้อน
ครับ
พี่น้องบรรยากาศหน้างานเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
เขาสิสุบอยู่ตวน
มีซุแนวล่ะแม่
ตามพ่อเยอะอีกบ่สุบบัก
มีเบิดคุแนวแหละ